ดูเทพๆกันมาเยอะแล้วนะครับ วันนี้ลองมาดูกากๆดูบ้างนะครับ เริ่มต้นด้วยการใช้เทวนาถนะครับ เล่นบ้างหยุดบ้าง ขายของหน้าร้านบ้าง สภาพก็จะเป็นอย่างที่เห็นนะครับ จนมันขึ้นคำเตือนกรุณา เล่นอย่างตั้งใจ นะครับ บูแรกบูแรกบูแรกยิงเข้าไปยิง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 อีกยิงยิง ยิง นี่เอายิงอีกยิงอีกยิงยิงยิง ตาย ลุยครับลุยครับยิงยิงมีตัวมาช่วยเสริมนะครับ ยิงยิง ลุยเข้าไปบุกเข้าไปบุกเข้าไป ปิดเกมเลยปิดเกมยิงยิง ยิงเจอเทวนาโทษเป็นไงครับนี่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  เล่นไม่เก่งแต่ก็พยายามเล่น นี่ไอเทมมาเพิ่ม นี่นี่ ปิดเกมเลยไหมลูกพี่ ยิงอะไรของมึงเนี่ย ไป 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 นะครับป้อมแตกหมดแล้ว ป้อมแตกหมดแล้ว ยื้อทำไมล่ะครับปิดเกมไปเลย นี่นี่ยิงเข้าไปยิงเข้าไปปิดเกม